กลับมาพบกับพี่เอในชั่วโมงนักอ่านกันอีกแล้วนะครับ วันนี้พี่เออยากจะแนะนำหนังสืออ่านนอกเวลาเล่มหนึ่งครับ น่าสนใจมากๆ มีชื่อว่าเจ้าน้อยฟอนเทนรอยครับ เจ้าน้อยฟอนเทนรอยจะเป็นใคร มีเรื่องราวที่น่าสนใจยังไง เดี๋ยววันนี้เราจะมาให้อาจารย์อรอรเล่าให้เราฟังครับ สวัสดีครับอาจารย์ครับ อาจารย์ครับอยากให้อาจารย์เล่าถึงหนังสือเล่มนี้สักนิดหนึ่งครับ ว่ามีความน่าสนใจอย่างไรแล้วก็ผู้แต่งเป็นใครครับ
พูดถึงผู้แต่งก่อนนะคะ
ครับ
เล่มนี้เป็นหนังสือแปลค่ะ นักเขียนก็คือฟรานเซส ฮอดสัน เบอร์เนต
ครับ
ส่วนผู้แปลก็คือแก้วคำทิพย์ชัยค่ะ
ครับผมแอบรู้มาว่าผู้แต่งหนังสือเล่มนี้เนี่ยถ้าเปรียบเทียบกับนักเขียนในยุคปัจจุบันที่น้องๆรู้จักเนี่ยก็คือ เจ เค Rowling แบบนั้นเลยที่แต่ง Harry Potter ดังขนาดนั้นเลยเหรอครับอาจารย์
ใช่ค่ะ หนังสือเล่มนี้เป็นหนึ่งในวรรณกรรมอมตะโลกนะคะ
อืม
ทำให้อิทธิพลของแฟชั่นเซดริกเนี่ย
ครับ
ก็จะมีสิ่งของเรื่องของเครื่องใช้หรือว่าเสื้อผ้าอาภรณ์ของเจ้าน้อยเฟนตันรอยเซดริกเนี่ยออกมาจำหน่ายมีอิทธิพลมากขนาดนั้น
สำหรับเจ้าน้อยเฟอร์เทนรอยครับอาจารย์เขามีกลวิธีในการเขียนหรือการนำเสนอยังไงครับ
นำเสนอเป็นบทๆนะคะ แล้วก็มีภาพประกอบค่ะ แล้วก็ความหนาของเรื่องเนี่ยก็น่าจะประมาณ สองร้อย กว่าหน้า ถ้าเด็กๆได้จับหนังสือเล่มนี้คงจะวางไม่ลง
ครับ
นะคะ
เขาแบ่งเป็นตอนๆไปใช่ไหมครับอาจารย์หรือว่าเล่าเรื่องยาวไปเลยครับ
ใช่ค่ะ แบ่งเป็นตอนๆค่ะ แบ่งเป็นตอนๆ ยกตัวอย่างเช่นหลานอยู่กับปู่นะคะ กระท่อมที่น่าสงสาร ซึ่งเราจะอ่านจบตอนสั้นๆ แล้วก็พักนะคะ
ครับเพื่อสามารถพักได้พักในการอ่านได้เลย
ค่ะ ค่ะพักสายตาได้เป็นแบบ
พักสายตาได้แล้วเรื่องราวในหนังสือเล่มนี้เป็นยังไงครับอาจารย์
ค่ะ เป็นเรื่องราวของเด็กชายเซดริกวัย แปด ขวบค่ะ
ครับ
ซึ่งพ่อของเซดริกเนี่ยเป็นทายาทของเอิร์ลโดรินคอร์ต ซึ่งคุณพ่อของเขาเนี่ยค่ะไปแต่งงานกับหญิงกำพร้าชาวอเมริกัน
ครับ
จึงไม่ได้เป็นที่ยอมรับของท่านเอิร์ลนะคะ ฉะนั้นเนี่ยก็เลยต้องออกไปอยู่ลำพัง คุณพ่อของเซดริกเสียชีวิตตั้งแต่เซดริกยังเล็กๆ คุณแม่ก็เลี้ยงเซดริกมาด้วยความรักและเอาใจใส่ สั่งสอนอบรมมาเป็นอย่างดี ให้รู้จักคุณค่าของความเป็นมนุษย์ ความเท่าเทียมของมนุษย์นะคะ แล้วก็เรื่องของเอ่อการแบ่งปัน การเอื้ออาทร ทำให้เซดริกเนี่ยค่ะ มีลักษณะนิสัยที่เป็นเด็กที่น่ารักคนหนึ่ง ต่อมาคุณแม่ก็ได้พาเซดริกไปที่อังกฤษ เพื่อจะไปรับเป็นทายาทของเอิร์ลแห่งโดรินคอร์ต ซึ่งคุณปู่เนี่ย ไม่ยอมรับคุณแม่อยู่แล้ว ก็ให้เซริกกับคุณแม่เนี่ยอยู่แยกกันแต่คุณปู่เนี่ยเอาเซริกมาอยู่ด้วย
ครับ
คุณปู่ก็เห็นพฤติกรรมและลักษณะนิสัยของเซริก ที่น่ารักแล้วก็เทิดทูนคุณปู่ ทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างเปลี่ยนแปลงไปในลักษณะที่ดี คุณปู่ก็ยอมรับ สุดท้ายก็อยู่ด้วยกันแบบเข้าใจนะคะ เรื่องราวของนิยายเรื่องนี้เนี่ยสะท้อนให้เห็นว่าความรักความเอาใจใส่ ความเห็นคุณค่าของความเป็นมนุษย์ ความเท่าเทียมของมนุษย์ค่ะ
อาจารย์คาดหวังว่าน้องๆจะได้รับ คุณค่าจากหนังสือเล่มนี้ในด้านใดบ้างครับ
เมื่อเข้าสู่ศตวรรษที่ สิบเอ็ด นะคะ เรื่องของความเสมอภาค เรื่องของความเท่าเทียม ยังเป็นสิ่งที่บุคคลหรือว่าใน ในส่วนสถานศึกษาเนี่ยปลูกฝังให้เด็กๆเนี่ยรู้ในเรื่องของคุณค่าของความเป็นมนุษย์ ความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ การอยู่ร่วมกันอย่างแบ่งปันและเกื้อกูลกัน เป็นสิ่งที่เป็นเสน่ห์ แล้วก็เป็น เป็นกลิ่นอายของเราที่ควรปลูกฝังให้เด็กๆได้รับ คุณค่าของความเป็นมนุษย์ใน ใน ในปัจจุบันนี้ แล้วก็ในสมัยก่อนเนี่ยยังคงเป็นความสำคัญนะคะ สิ่งเหล่านี้นะคะอยากให้เด็กๆรุ่นใหม่เนี่ยได้ซึมซับในส่วนของความเป็นมนุษย์ที่ดีค่ะ
ครับ อ๋อก็เลยหยิบหนังสือเล่มนี้ขึ้นมาจริงๆผมว่าเนื้อหามันเนี่ย ก็เป็นอมตะไม่ถือว่าเป็นอดีตเพราะว่ามันก็อยู่ทันยุคทันสมัยไปเรื่อยๆเรื่อยๆเพราะเป็นเรื่องที่
ใช่ค่ะ
มนุษย์ทุกคนจะต้องมีการปฏิสัมพันธ์การเกื้อกูลซึ่งกันและกันอยู่แล้ว
ค่ะ
นะครับ
คุณค่าของความเป็นมนุษย์เป็นสิ่งสำคัญค่ะ
ครับ ครับ
ค่ะ
ก็นั่นหมายความว่าชาติกำเนิดนะครับของเราไม่ได้เป็นตัวบ่งบอกคุณค่าของความเป็นมนุษย์แต่ว่าการกระทำมากกว่าที่จะเป็นตัวบ่งบอกเพราะฉะนั้นหนังสือเล่มนี้เนี่ยที่น่าสนใจอยากให้น้องๆมาอ่านกันเพราะว่าเชื่อว่ามีหลายชีวิต ที่อาจจะเกิดมาอยู่ในสภาพครอบครัวที่ไม่พร้อมนะครับแต่ในที่สุดแล้วเนี่ยความดีหรือความความรักจากครอบครัวเป็นที่เป็นพื้นฐานที่สำคัญเนี่ยก็จะทำให้ประสบความสำเร็จในวันหนึ่งเหมือนกับคนอื่นๆได้เช่นกัน
ค่ะ ค่ะเป็นตัวอย่างของการที่แม่เลี้ยงลูกด้วยความเอาใจใส่
นะครับ ครับ
ให้ความรักและสั่งสอนอบรม มาอย่างดีค่ะ ทำให้เด็กๆเป็นคนดีค่ะ
ครับน้องๆอย่าลืมไปหาอ่านกันนะครับเรื่องเจ้าน้อยฟอลเติลรอยดูเหมือนจะเป็นนิทานแต่จริงๆแล้วมันแทรกด้วยคติสอนใจและกำลังใจหลายอย่างครับชั่วโมงนักอ่านครั้งหน้าจะมีหนังสือนอกเวลาเล่มไหนที่น่าสนใจเดี๋ยวอาจารย์อรอรกับพี่เอจะนำมาฝากกับน้องๆกันครับ